และนี่เป็นรูปทรงของสถูปแห่งปรินิพพาน สถูป of นิวรณา หรือว่าถ้าเราเห็นรูปทรงนี้ในกลิ่นอายของทางวัชรยานนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นสถูปแห่งกาดัมปะนะคะ นี่เลยก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายอย่าง แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่านี่รูปลักษณ์นี้นะคะ เราจะเห็นว่าเป็นรูปทรงที่มีความคล้ายกันกับของทรงระฆังคว่ำ นี่นะคะ เป็นรูปทรงระฆังคว่ำเลย แต่ว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์ของทางสถูปของทางวัชรยานจะเรียกว่าเป็นพระสถูปแห่งนิวรณา ก็คือพระสถูปแห่งปรินิพพาน เป็น 1 ใน 8 1 ใน 8 ของพระสถูปวัชรยานก็คือเป็น 8 เหตุการณ์สำคัญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ 8 สถานที่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ประสูตินะคะ ก็คือเป็นพระสถูปแห่งดอกบัว มีประสูติ มีตรัสรู้ มีปรินิพพาน ในระหว่างนั้นก็จะมีพระสถูปแห่งอายตนะ เมนิดอร์ แล้วก็อีกหลายๆ ส่วน พระสถูปแห่งชัยชนะต่างๆ ซึ่งจริงๆอ่ะอยากที่จะนำมา present รีวิวเป็นคลิปเหมือนกันนะคะ ให้เห็นรูปลักษณ์ต่างๆ ว่ามีความแตกต่างยังไง เพราะว่าในแต่ละส่วนนะต้องบอกว่ามีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีที่มาที่ไปที่อ้างอิงถึงพุทธประวัติได้อย่างดีเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นรูปทรงแบบเหมือนทรงระฆังคว่ำนี่นะคะ รีวิวดีกว่า <laughs> พูดเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานทองเหลืองนำมารีวิว เพราะว่ากาดัมปะนี่ไม่ค่อยได้นำมารีวิวเท่าไหร่สำหรับชิ้นงานนี้นะคะ ถ้าเป็นงานสไตล์แบบกลิ่นอายของทางวัชรยานเนปาลนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีเรื่องของช่องบรรจุอย่างบ้านเราศรีลังกานะคะ หรือว่าอย่างบ้านเราเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าช่องบรรจุของเขาเนี่ยโดยมากเขาจะเป็นการบรรจุแบบบรรจุซุงนะคะ ก็คือนำมวลสารนำพระสูตรนำของมงคลต่างๆ มาบรรจุด้านใน เพราะฉะนั้นช่องบรรจุของเขาจะมีอยู่ใต้ฐานเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นใต้ฐาน ก็สามารถบ้านเราก็สามารถนำของมงคลมาบรรจุได้นะคะสำหรับสถูปรูปลักษณ์นี้ความสูงอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะคะ ของเขานะคะชิ้นส่วนที่แยกออกมาก็คือมี 1 2 3 4 4 ชิ้นส่วนนะคะ หลักๆแล้วจริงๆก็เป็นด้านบนยอดด้านบนนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอัญมณีหยดน้ำนี่เป็นงานทองเหลือง อันนี้ก็เป็นฉัตรนะคะ นี่ค่ะ ก็ตอกใส่เข้าไป สวยงามนะคะ คือนำมาตั้งวางก็โอเคมากๆ เพราะว่าเราจะเห็นตามงานพิธีต่างๆนะคะของทางวัชรยานเขาก็จะนำมาตั้งวางในการประกอบพิธี ก็ดูเป็นสัญลักษณ์แทนค่านะคะของพระสถูปจริงๆ ตามในตำราของสัญลักษณ์แห่งสถูปก็คือการแทนค่าด้วยพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เผอิญว่าวันนี้จะมีรีวิวให้ลูกค้าก็เลยขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริงๆ โอเคนะคะสำหรับชิ้นงานนี้ก็เป็นอะไรที่ดูมีเสน่ห์แล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วย เพราะว่ามันก็ดูรูปทรงแล้วนะคะ ก็มีความสวยแบบ ดูคลาสสิกดีนะคะ ดูคลาสสิกแล้วก็ดูสวยดี นะคะ จริงๆแล้วในรูปทรงนี้เขาก็จะมีการประดับชิ้นงานต่างๆ เรื่องของฉัตรเรื่องของอัญมณีอีกหลากหลายรูปแบบ แต่ว่ารูปแบบนี้ที่นำเข้ามาเพราะว่าต้องการอยากเห็นแบบเรียวๆดิบๆ แล้วก็ออกมาดูแบบกิมมิกนิดนึง มีการเล่นเฉดทองด้วยนะคะ เป็น golden นะคะ สวยดีนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวรอใครสนใจบ้างเนาะนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นำมา <coughs> รีวิวสำหรับสถูปแห่งกาดัมปะ หรือว่าพระสถูปแห่งปรินิพพานนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะนำพระสถูปในรูปทรงต่างๆของแต่ละประเทศที่เรามีอยู่เก็บสะสมไว้บ้างเนี่ยค่ะนำมา present แล้วก็มาดูรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ